สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ ลุงไม่กลับกกอกเหรอวันนี้
ฮะ
ไม่กลับกกอกเหรอ
กลับไปทำไม
เอาเผื่อไปเอาตู้เสื้อผ้าโอม
โอ้ยัง เอามาทำไม ของยังไม่มาไม่ถึงเลย
เห็นเมื่อวานป้าไปซื้อราวตากผ้า
แขวนแล้วไง ไม่เห็นเหรอ เข้าไปดูเหรอ ไม่ได้เข้าไปดูในบ้านเหรอ
ไม่
แขวนแล้ว ฮะ ไม่ได้เข้าไปดูในบ้านเหรอ
ไม่เผื่อลุงจะเอาตู้ออกมา
ตู้เดี๋ยว นี่มาก่อน
นี่นะคะ
มาทีเดียว
วันนี้เอาปูเอาอิฐแล้วก็เอาแคร่ไปเพิ่ม
เอาแล้วไม่เอาป้าออกมาด้วยเหรอเอาเนี่ยมาเอาป้าไม่เอามาด้วย
ป้าบอกให้มาก่อน
โอ้ อะไรวะ
นี่นะคะ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า อย่าคิดว่า สั่งยูทูบเบอร์ห้ามถ่ายคลิป ติดหน้าที่ดินที่สร้าง ส้วมทิ้งไว้จะรอดนะคะ เทปูนพื้นเตรียมเสาไว้ จะรอรับบ้านน็อกดาวน์23 นี้ใช่ไหม ไชย์พล อย่างพยักหน้าบอกว่า จะรอให้บ้าน มาลงตรงนั้นก่อน เดี๋ยวให้สายลับชาญ 008 ถ่ายคลิป ให้แจ้งสปก.ว่ามีการลักไก่ก่อสร้าง โดยคน ที่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่สปก.สิ่งนี้พิสูจน์ว่า ไอ้วังสองพญา นั่น สับขาหลอก ให้คนไปตามการสร้างที่นั่น แล้วทางนี้ แอบจ้างช่างทำเงียบๆหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไหนแตน ปากดี จะไปรื้อหลังคา ที่เกิน ทำให้ถูกไง 23 จะส่งนักข่าวไปวังเยี่ยม เตรียมถ่ายภาพ เอิกเอิก ร้องสปก.อีกรอบ คนพวกนี้เอาจริงๆ ฟังดีๆ คุยกันเหมือนไม่มีความจริงใจให้กัน คุยกันเพราะมีผลประโยชน์ แม่มาต่อยช่างพง กัปตันก็บอกอยู่ค่ะว่า มาหาเงิน เขามาหาเงิน เขาไม่ได้มาเพราะรัก และชื่นชมพวย ว้ายเราเห็นนะ ตู้เหลือนั่น ให้งุนเสร็จก่อน งุนคือ บ้านนอกดาว ละสิ ว่าแต่มากี่หลัง แล้วใครบ้างล่ะ แล้วไม่ไปตั้งที่ใหม่หรอ หรือตั้งตรงนี้ หลัง ตรงโน้นหลัง งุยงุย อยากรู้เด ฮ่าฮ่าฮ่า ชาญ008ยาน009พยักหน้า บอกให้ ที่ตรงนั้นเสร็จก่อน เกลียดว่ะ เป๊ะเลย ถ้าทำอะไรให้มันถูกต้องมันจะตายหรือป่วย ไอ้นี่การพูดการจาแบบนี้เอง ลูกมันเลยเป็นตามเรา ทำไมจึงขยัน ทำผิดกฎหมายจังครับ หรือหาคอนเทนต์โดนแกล้ง คนอยู่เบื้องหลังจำเลย มีอำนาจเงินมาก คอยช่วยเหลือเสมอนะคะ จงอย่าเอาไปเป็นตัวอย่างนะ ขอทานออนไลน์ มือเท้าก็ดีแต่ไม่รู้จักพอสักทีหลอกเขาไปเรื่อยเพื่อเอาเงินไปซื้อความถูกต้องนะสิ เวรกรรม ที่พวกมันทำไว้กับน้องชมพู่ และเคยสาบานไว้ ถ้าพวกมันทำกับน้องชมพู่ ขอให้ชีวิตวอดวายชิบหาย จึงทำให้พวกมันต้องออกจากบ้าน ระหกระเหินเร่ร่อนกระจัดกระจายไปหาที่อยู่ตามเวรกรรมพวกมัน ทำไว้ และเคยสาบานไว้ความจริงเริ่มปรากฏ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ครอบครัวของมัน อยู่หมู่บ้านกกอกไม่ได้ กรรมตามทันไอ้ฆาตกร18 มงกุฎแห่งกกอก ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ได้ผลประโยชน์กันทั้งนั้น เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ความอยากเป็นผู้นำ ลัทธิขอทาน เอามือไขว้หลัง ชี้โน่นชี้นี่ โอ้ย ไอ้ป่วย คนหน้าด้าน ทำอะไร ช่างไม่ละอายกำพืช วางมาด จุดๆหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไปถึงไหนละเรื่องเรียนนิติของมึงอะ ถุย อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เลิกทำตัว ซกมก ให้ได้ก่อนเหอะ มาดไปงั้น มีดีแต่ปาก คนจริงเขาทำมากกว่าพูด ไม่ได้สนใจอ่าน หรือเปิด หนัง ศึกษาเลย ตั้งแต่เข้ามาปี 2022 ฮ่าฮ่าฮ่า มาด หมาไม่แดก พวกขยะโลกโลก ดีแต่โอ้อวดเนาะ แต่ทำหาอะไรไม่เคยสำเร็จ ด้วยตัวเอง นอกจากชี้นิ้วสั่งขี้ข้าที่คอยรับใช้ เต็มที่ครับ เวลาแห่งอิสรภาพ ของป่วยใกล้จะหมดแล้ว ยิ่งทำตัวห่างไกลความเป็นชาวบ้าน ยิ่งทำให้มันดูกระจอกจัง ขนาดผอ.โรงเรียน เขายังตัดหญ้ากลางสนามโนน ไม่มาทำทรงแบบนี้หรอก ตกลง มึงจะเป็นคนจน หรือคนรวย ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเป็นธุรกิจ รวยระดับเป็นพันๆ เดินดูงาน ก็ว่าไปอย่าง ลัทธิใหม่กำลังเริ่มขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นรกทั้งเป็นนะพวย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ